สถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองของภาคเหนือยังคงทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สภาพตัวเมืองของเชียงใหม่และภาคเหนือของประเทศยังคงมีฝุ่นควันหนาทึบปกคลุมทั่วทั้งบริเวณ ทั้งนี้ปัจจัยที่ทำให้ภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่มีฝุ่นควันสะสมมาก เนื่องจากกระแสลมได้พัดกลุ่มควันจากทางทิศตะวันตกเข้ามาสะสมในพื้นที่ และมีกระแสลมพัดเข้ามาเสริมในพื้นที่ตะวันออก ประกอบกับตรวจพบจุดความร้อนหรือฮอตสปอตในพื้นที่ภาคเหนือพุ่งสูงถึงเกือบ 2,000 จุดในแต่ละวัน โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดตาก ส่งผลทำให้คุณภาพอากาศในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือตอนบน อยู่ในระดับมีผลกระทบต่อสุขภาพ
คุณผู้ชมครับอากาศยานแบบทั่วไป U17 ของกองทัพบกครับขณะนี้ทางช่างเครื่องพร้อมนักบินนะครับกำลังตรวจเช็คความพร้อมของอากาศยานครับเพื่อที่จะนำเครื่องบินชนิดนี้ครับขึ้นลาดตระเวนและป้องปรามผู้เผาป่าในเขตพื้นที่ภาคเหนือครับ
เครื่องบินใช้งานแบบทั่วไป U-17 ของกองทัพบกไทย พร้อมนักบินและช่างเครื่องถูกส่งขึ้นมาประจำการทันทีณกองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อปฏิบัติการและรับภารกิจจากกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า ในการขึ้นบินสำรวจลาดตระเวนทางอากาศหาจุดที่เกิดไฟป่าในพื้นที่ เพื่อแจ้งพิกัดให้กับชุดเดินเท้าเข้าไปดับไฟ หรือหากพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ป่าภูเขาสูง ก็จะประสานไปยังเฮลิคอปเตอร์เข้าโปรยน้ำดับไฟ และยังปฏิบัติการป้องปรามผู้ลักลอบเผาป่าอีกด้วย
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราบินอยู่เหนือระดับน้ำทะเล 7,600 ฟุต ซึ่งตอนนี้ครับเราทำการบินลาดตระเวนในพื้นที่อุทยานแห่งชาติห้วยตาไคร้ครับซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายและจังหวัดลำปางครับซึ่งพื้นที่เองครับเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะเกิดไฟป่าได้ง่ายต้องมีการบูรณาการทุกภาคส่วนครับรวมถึงอากาศยานแบบ U-17 ในการบินลาดตระเวนในพื้นที่ด้วยครับ
โดยภารกิจตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาของ U-17 เข้าปฏิบัติการลาดตระเวนทางอากาศหาจุดความร้อน และป้องปรามผู้ลักลอบเผาในหลายพื้นที่ ทั้งที่อำเภอดอยสะเก็ด อำเภอแม่ออน อำเภอพร้าว อำเภอเชียงดาว อำเภอจอมทอง อำเภอฮอด อำเภอดอยเต่าของจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเวียงป่าเป้าของจังหวัดเชียงราย อำเภอแจ้ห่ม อำเภอวังเหนือของจังหวัดลำปาง และอำเภอบ้านโฮ่งของจังหวัดลำพูน ซึ่งพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าเป็นอย่างมาก และจะปฏิบัติภารกิจนี้ไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายกลับสู่สภาวะปกติ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้ามีความพร้อมและความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองอย่างเต็มที่ และอยากขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่งดการเผาทุกชนิดในช่วงนี้เพื่อลดหมอกควันและฝุ่นละอองเพื่อโลกเพื่อเราและเพื่อลมหายใจให้กับทุกคน